อย่าลืมนะคะว่าเมาไม่ขับกลับแท็กซี่เรียกแกลบปลอดภัยค่ะ <c oughs> ไม่มีปัญหาในเรื่องของที่จอดรถด้วยนะคะและอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็คือทางด้านกระทรวงมหาดไทยค่ะ <c oughs> เขาก็ออกมาเตือนเลยนะคะ <c oughs> ก็คือ ้ามเลยนะงดยิงปืนขึ้นฟ้าเฉลิมฉลองเพราะว่าอันตรายมากค่ะท่านผู้ชมคะลูกปืนเนี่ยจะตกลงมาโดนคนเนี่ยทำให้ถึงแก่ชีวิตหรือว่าบ้านเรือนได้รับความเสียหายหรือว่าได้รับบาดเจ็บได้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะและสําหรับอีกทางเลือกหนึ่งค่ะของเขาดาวเฉลิมฉลองทั่วไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นมงคลมากคุณเป้เ,ออเป็นสิ่งที่รายการของเราจะนําเสนอตลอดทุกอาทิตย์เลยคืออันนี้มงคลจริงๆนะค่ะยังมันมีความเชื่อว่าไป ยิงปืนมันจะได้ปีหน้ามันจะได้โดนมันไม่มงคล,งงคลหรอไม่ใช่มงคล<ช>นวาาคะวแค่หยิบปืนขึ้นมาในวันขึ้นปีใหม่อะมันมงคลไหมอะไม่มงคลและวหนึ่งสอง<อ>สร้างความเดือดร้อนให้<อ>ชาวบ้านสามอาจทําให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตด้วยนะคะซึ่ง ปีนี้ค่ะเหมือนเดิมค่ะรายการของเรานะคะก็นําเสนอสวดมนต์ข้ามปีนะคะซึ่งวัดทุกชุมชนเนี่ยจะมีการจัดแน่นอนค่ะตั้งแต่วัดโพวัดอรุณวัดภูเขาทองวัดหนังวัดราชบพิษวัดเทพลีลาวัดสวนโมกนะคะวัดธรรมมงคลวัดวชิระธรรมมาวาดหรือวัดต่างๆใกล้บ้านเนี่ยท่านผู้ชมนะคะก็สามารถที่จะไปตรวจเช็คเวลาที่เขาสวดกันที่วัดได้เลยนะคะหรือจะสวดเองที่บ้านเนี่ยก็ได้ก็คือเปิดไลฟ์สดเนี่ย ของอวัดต่างๆนะคะก็ลดความเสี่ยงแล้วก็สบายๆอยู่บ้านสวดมนต์เสร็จแล้วก็หลับสบายเลยนะเพื่อความเป็นมงคลแก่ชีวิตนะคะซึ่งเขามีความเชื่อกันนะคะว่าอันนี้ส่งของการสวดข้ามปีเนี่ยก็คือลดความเสี่ยงจากอบายมุกนะคะแล้วก็ลดอุบัติเหตุนะคะลดความชั่วร้ายส่ง <c oughs> <ลด S 1> ท้ายปีเก่าด้วยธรรมะลดแน่เพราะว่าอันนี้ส่งของสวดมนต์ข้ามปีเราไม่มีเวลาไปดื่ม เราไม่มีเวลาไปเขาดาวเอ้ยิบเก้าแปดเจ็ดเอ้าเราสิบเก้าแปดเจ็ดเหมือนกันแต่นโมตตสซะนี่เริ่มเลยลดนะเริ่มมงคลชีวิตเพิ่มความสงบแก่จิตใจนะคะแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ด้วยศีลเริ่มต้นชีวิตด้วยสิ่งที่เป็นมงคลนะคะจะได้พบกับสิ่งที่เป็นมงคลตลอดทั้งปีอีกด้วยซึ่งแนะนำ บทสวดมนต์กันหน่อยดีกว่าเออพาะแม่นัดของเราเนี่ยนะแนะนํามาเลยนี่นี่นี่บทสวดอะไรคุณเป้บทที่เล็กคอมเมนต์โดยแม่นัดและเดี๋ยวจะมีบทที่เล็กคอมเมนต์โดยคุณโอ๋และมีบทเล็กคอมเมนต์โดยผมด้วยเอามาแชร์กันเพราะเดี๋ยวเนี่ยเอาสังคมเดี๋ยวนี้เขาสายมูกันถูกไหมสายมูเพราะฉะนั้นมูในที่นี้ก็ต้องมูให้ถูกทางนหนออไหมเหมือนที่พระบางท่านเนี่ยท่านก็บอกว่า ไปไหว้อะไรล่ะบทสวดก็ต้องสวดให้ถูกบทนะสำคัญนะแต่ละเทศกาลเนี่ยเขาก็จะมีบทสวดที่ไม่เหมือนกันและในแต่ละโอกาสก็สวดไม่เหมือนกันแม่นัดแนะนําว่าอะไรคะคุณเต้บทมงคลละสูตรนี่อันนี้อันนี้เล็คอมเมนต์โดยแม่นัดนะน่น่าจะมีภาพแม่นัดประกอบตอนนุ่งขาวห่มขาวไม่มีนะบทมงคลละสูตรพูดถึงมงคลในชีวิตท้ายบทเนี่ยบอกเอาไว้ว่านี่คือมงคลสูงสุดไม่ว่าจะเป็นเทวดาหรือคนทั่วไปที่ ทำมงคลตามบทนี้แล้วนะจะเป็นผู้ไม่แพ้และมีแต่สิ่งดีๆมีความสุขในชีวิตนะบทต่อไปที่เละคอมเมนต์โดยแม่นัทบทโพ่ชังคับลิศเราความรู้สึกส่วนตัวเราจะรู้สึกเหมือนโพชงนะแต่ตรงเนี้ยเขาเขียนว่าโพ่ชังคับลิศนะซึ่งเป็นบทสวดที่ขอให้เราเนี่ยหายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆและมีสุขภาพที่ดีรับปีใหม่ค่ะนี่บท พุทธชัยมงคลคาถาชนะอุปสรรคทั้งปวงพบความสําเร็จในปีใหม่บทแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์แผ่เมตตาให้กับตัวเองก็คือเราแผ่เมตตาให้เขานะคะให้แล้วก็ให้ตัวเองด้วยนะคะเพื่อเป็นการที่รู้จักให้ผู้อื่นแล้วก็ให้ตัวเองให้ความรักให้ความสุขการให้ตัวเองคืออะไรรู้ไหมคุณคือการให้อภัยตัวเองเมตตาต่อตัวเองก่อนแล้วเราก็เมตตาต่อผู้อื่นชีวิตก็จะมีแต่ความสุขค่ะคุณส่วนอะไรคุณเลคคอมเมนต์อะ ดิฉันว่าคุณสวดก่อนเลยผมสวดนำเมียวโฮเลงเงเคียวอุตายแล้วคืออะไรก่อนเป็นพุทธศาสนามหายานเป็นสวดแบบจีนใช่ไหมเป็นเป็นญี่ปุ่นดึงดึงสภาพชีวิตพุทธะในตัวเองออกมาก็คือสภาพชีวิตที่สูงส่งซึ่งมีอยู่ในทุกคนให้ปรากฏออกมาเพราะฉะนั้นสวดนั้นเนี่ยจังหวะชีวิตดี นะฮะแล้วก็มีสติปัญญามีความกล้าเอาละค่ะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวคุณเป้จะไลฟ์สดสวดนำเมเฮเคียวเอ้ยนำเมียวโฮเลีเคียวดิฉันยอมแบ้ไม่เคยได้ยินหรอไม่เคยตายแล้วเดี๋ยวคืนนี้ดิฉันขอบทสวด่ลยนะดิฉันจะลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ